นี่เป็น ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ที่ เมืองพาราณสี อิสิแปลว่าฤาษีปัตนะแปลว่าตกไป ฤาษีเหาะมาก็มา
เออ
ที่
ถามพระอาจารย์ไม่อยู่นาน
คือตรงนี้เป็นป่าป่าอิสิครับอิสิก็คือฤาษีปัตนะคือตกไป ฤาษีเหาะมา อ่าแล้วก็มาภาวนามาลึกก็คือกวางแต่ก่อนเนี่ยพระโพธิสัตว์เป็นกวางทอง กวางทองก็มาบำเพ็ญบารมีนี้ครับตรงนี้เป็นที่นันทิยะสร้าง ศาลาถวายพระพุทธเจ้าตรงนี้เป็นธรรมะ ละอาธรรมะราชิกสถูปเป็นที่แสดงอนัตตลักขณสูตรถัดไปเป็นมูลคันธกุฎีของพระพุทธเจ้า
แต่แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นวัดใช่ไหมครับ
เป็นวัดเลย
เป็นวัดหรือเปล่าครับ
เป็นวัดเป็นวัดเลยทุกวันนี้เป็นโบราณสถานครับ โบราณสถานครับ
ไม่แวะมาบัสหนึ่งเลยนะ
<laughs> มามามา แต่ว่าวันนี้เขา ให้ไปวัดโส number โด
หัวใจ
number สองนู่นละพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปวัน number หนึ่ง วันนี้ไป number สองวัน number สาม
You remember?
นี่เป็นที่นันทิยะสร้างศาลาจตุรมุขถวายพระพุทธเจ้าวิมานเกิดขึ้นบนสวงสวรรค์
เนี่ยแหละค่ะ
ครับตรงนี้
ไอ้กระดาษกระดาษได้เกิดเป็นเชื้อของเชน พวกเชนเขาจะแก้ผ้าพระไม่ใส่เสื้อผ้า
เอ่อคือคือเขานึกว่า
เชน
เชนเชน ศาสดามหาวีระ ศาสนาเชน ตรงนี้เป็นธรรมราชิกสถูปเป็นที่แสดงอนัตตลักขณสูตร ที่มีพระอรหันต์ชุดแรกเกิดขึ้นตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอคะ
อ่าตรงนี้ครับรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่เที่ยงไม่ตน
แล้วก็ลงไปข้างล่างได้เหรอครับ
ได้โอ้ไม่ใช่มันปิดแล้ว
เอาสิแล้ว
<laughs> ปิดแล้ว นั่นก็เป็นมูลขันธกุฎีของพระเจ้าตรงนั้นก็จะเป็นเสาอโศก
เพิ่งมาเจอนะเนี่ย
เออ
เขาโผล่
นั่นไงในตรงไอ้ที่ศาลาน้อยๆนะ มันเป็นเสาอโศก ก็มีสิงห์สี่ตัวนะตรงเนี้ย สิงห์สี่ตัว สิงห์สี่ตัว
โอ้โห
อ่า
อ๋อใช่ใช่
ครับโอกาสนะครับ อันนี้เป็น อเมกสถูป เช้านี้ก็อากาศ ดีเย็นสบาย นี่เป็น ยสะ เจดีย์ที่ยสกุลบุตรได้ ฟังธรรมและสำเร็จ เป็น พระอรหันต์ตรงนี้มีอุบาสกพูดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ครบบริบูรณ์ ที่ สำคัญ เป็น ธรรมิกสถูป นี่ก็เป็นบริเวณ ธรรมราช ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พาราณสี ที่ ความสำคัญ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ธรรมจักร